Here. Gun here. Gun here.
พอดิวพอเลยดิว
Gun here.
โอ้ย
เป็นแอคแท็กก่อนเว้ยแรกกูจะเกิด
มา รับสองมาเพื่อน
สองไฟกันกูก็บอยู่แนวหลัง
กูเกิดเหมือนกัน
ฝากงั้นฝากทุกคนด้วยนะ จะเป็นตัวถ่วงให้จะเป็นตัวถ่วงให้ทุกคนเอง
Launching smoke. Enemy spotted B. Reloading.
Placing sentry.
Molly.
อันเนี้ย
Reloading.
ตรงนี้ระวังด้วย
หลังแตกหลังแตกหลังแตก
There.
ตรงประตู บน
Enemy
สองตัว
spotted down. Enemy spotted B.
ทีมเฮ้ยยิงกันให้เลย
Reloading.
Chamber Chamber
Reloading.
ประตู
ทีมหลบทีมหลบทีมหลบมาทีม
Reloading.
ตบไม่ได้มันทั้งสองทางเลย
ไอ้พวกเอนี่ไม่กล้าเข้ากันไม่ถึงฝั่งมัน
เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอวะนะ
เดี๋ยว
อ้าตากูเอือ
ไม่ทัน
นายโห
เออยังโอโอเคคุ้มเฮ้ยนั่นชื่อเหรอนะ นั่นชื่อเหรอ
แปดศูนย์
You see?
แปดศูนย์สามสามสี่เจ็ดสามหกหกห้าเก้าแปดแปดหก
อีอ่ะกูนึกว่า beta code เลย
จะกดได้ไงวะไอ้เหี้ย
มันเปิดแท็บดูหรือเปล่าเฮียนั่นชื่อเหรอไอ้เฮียกูนึกว่า beta code ไอ้สัส
เหี้ยกูยิงได้แค่นัดเดียวสองนัดทั้งนั้นเลยดิไอ้ปลา
ทุกตัวนะ
เออนัดสองนัดแค่นั้นเอง
จะพูดว่าไอ้ตอนยิงยิงเมื่อกี้เนี่ย ที่ยิงอยู่ยิงเข้า Chamber ประมาณสามนัดด้วย
I'm out of here.
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Enemy spotted mid.
ฟินิกขอบคุณมากเฮียตากู
ไม่ข้ามไม่ข้ามเลยเพื่อน
Turret out.
เห็นกล้องวะกล้องอยู่ประมาณนี้
โอ้ย
พี่นิกเอาอีกแล้วนะเพื่อนไม่ใส่ไม่เป็น
Smoke's down.
ไปไปไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Reloading.
มือบอดมือบอด
Reloading.
เดี๋ยวกล้องละ
ข้างบนนะ
Molly.
โอ้เฮ้ยข้างบนข้างบนกล้องบนกล้อง เยี่ยมไม่แอบเนียน
แฟงแฟงแฟง
เออ
แฟง
Spikes down. Alarm bot out.
งานดิ
Placing swarm grenade.
กำลังเซต
Placing swarm grenade. Placing sentry.
สองตัวไอ้เหี้ย
ก็ดิ
Last player standing.
ฟินิกซ์เล่นอะไรอ่ะ
Down. Swarm grenade out of charge. Initiated.
โอ้ยอีกแล้วกูคงต้องไปเล่นข้างนอกอะเล่นข้างในไม่ได้จริงว่ะ
ได้เล่นข้างในไม่ได้เล่นข้างในไม่ได้ฟินิกซ์มึงเล่นอะไรกูเห็นมึงใบมึงมึงสโมกไอ้มึงมึงแฟดแล้วมึงมองพื้นทำเหี้ยนะฮะเมาส์ช้าเหรอสัส
คือ
Killjoy, control your bots. Turret keeps looking at me funny.
เดี๋ยวเวลาประหยัดเงิน
ได้รอบนี้ไม่ซื้อปืน
เขาน่ารักจังเลยอะเขาเก็บเขาไปแล้วโยนให้กูด้วยแหม่น่ารักจริง
นี่กูเบ่งพลังแล้วซูเปอร์ไซยูน
Find the leverage and wedge it open.
แต่ซุปเปอร์ไซยา
ๆทีมดูข้างหน้าดูข้างหน้าไว้นะเพื่อนเห็นไหม
ฮะ
Launching smoke.
Reloading.
Reloading.
Cutting their Reloading.
Reloading.
Turret out.
ฟินิกซ์กลับไปไหน
Gotta go.
ใช้จากมิดอะ
Shortcut.
สวยงามเก็บปืนมา
Calling my bot.
คุ้มกันที
ดูข้างบน
Molly.
Spikes down. Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
มันใช้ปืนอะไรฟิล์ม
Swarm grenade.
โอ้ย
ตรงนี้โอ้ตายได้ไงวะ
อยู่เท่าไหร่แล้ว
ไปสองสองนัดเลย
ไม่ damage อะ
เต็ม
มึงกด tab ดิมึงเห็นว่ามึงขวา damage ยิงเขาเลย
Turret destroyed.
เรียบร้อย
Last player standing.
ยิงทั้งตัวแล้วหัวใจไม่ได้เล่นเลยกูยิงกูเล่นมากูไม่ได้เล่น
ๆมันสองตัวนี้แม่งมาด้วยกันหรือเปล่าวะ
น่าจะมาด้วยกัน
สองรอบแล้วอะ
เล่นไม่ได้เลยฮัลโหล
เราเราต้องเล่นนอกว่ะเฮียเราต้องเล่นนอกกูไม่น่านะกูจะไปเคลียร์กูตูอีกแล้ว
So they got a cipher. They'll see what we want them to see.
เล่น B อ่ะ B พอเล่นได้นะ แต่ว่าคนเล่นเลน mid อ่ะ
Reloading.
มันตายก่อน ก็ไม่เชิงมันก็ไม่เชิงว่าตายก่อนหรอกมันโดนเขาหลอย
Go, go, go. Gotta go.
ค่อนข้างเสียเปรียบนะอืม
Ah, break's over. Gotta go.
Smoke's down.
Reloading.
โอ้โห
เพื่อนกู
ไม่มีใครตามเลยเหรอ
ตามได้ไงล่ะเพื่อน
ตามแต่นืด
เอาไปข้างหน้าก็ได้
เออ กูยืนอยู่หลังสุดเลยมึงต้องคุยกับคนที่อยู่ข้างมึงแล้วล่ะงั้น
Sentry.
โดนโดนโดนตี
อุ๊ย
There.
ข้างบนมีช่วยหน่อย
Destroyed.
แต่มาวิ่งวิ่งวิ่งลงมาวิ่งลงมาเลย
เดี๋ยวเราลงมาแล้ว
ออกมาออกมาออกมาเลย ไปอย่าซ้าย
ระวัง
สามสองหนึ่ง พอจ้า
ให้กูเหลือสามสิบผมช่วยอะไรมึงมากไม่ได้
โอเค
ยากมากเลย กูเล่นไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย
แปลก
ไอ้ว่าพวกฝั่งนู้นมัน เชี่ยวชาญ
มีบายปะ
ไม่
หมดแล้ว
ไม่มี
thirty seconds left.
ข้างบนมีนะระวัง
Last player standing.
เออไปอ่ะ
มือลั่นโดนสเปกบาร์นะ
หลัง
เอ๊ะ
เพิ่งรีโหลดก็ได้
One enemy remaining.
แม่งโคตรโหด
Placing sentry.
เย็ดดู
เกินไปครับเกินไปครับถ่ายรูปไหมครับ Phantom เพื่อนครับ Phantom Phantom
Get ready.
ทันไหม
I go fast.
โอ้ยเหี้ยหัวใจกู ทำไมอ่ะไม่
สุที
ตาก่อนหน่อย
นี่นี่คือตำแหน่งเวลาเล่น Rainbow Six จะเป็นอย่างนี้ไว้เพื่อน
Reloading.
อยากจะพูดว่าขอช็อตหล่อๆเมื่อกี้ได้ไหมครับ
ได้อาร์ตไว้ดิ
แย่จัง
Don't hold back.
เดี๋ยวเมื่อกี้หัวใจหัวใจกูหยุดเต้นไปเลยมึงรู้ไหม เรียบร้อยหมดตี ระวังหลังเลยนะ มีตีนะ
Enemy spotted A.
ไอตีอะไรนะ
Initiated.
Reloading.
ข้างบน
Enemy spotted A.
Spike down.
นี่ตัวหนึ่ง บนดีแล้ว
Out. Placing swarm grenade.
Launching smoke.
Placing swarm grenade. Ah, turret down.
ข้างล่างเหรอ
แรง
กันข้างนอกกันเท่าไหร่ดิจะอยู่จะยืนอยู่ข้างใน ยื้อได้ยื้อยื้อได้เยอะ
โอ้ยเฮียเอ้ยเหลงหัวเนี่ย
Swarm grenade out.
เจ็ดเอฟเคป่ะ
แน่ใจ พีพีขอบคุณครับ
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
อ๋อไอ้เหี้ยหัวใจยังไม่หยุดเต้นเลยวันเดียว เต้นทีเลย
หัวใจหยุดเต้นสิบแปด
คือหลังจากช็อตเก็บสี่เมื่อกี้เนี่ยคือเมื่อกี้เอาตรงๆนะเพื่อนกั้นหายใจเล่นเว้ย
ก็มึงใช้ฮิโนคามิคังุระอยู่ไงวะ
Together.
เออเข้าใจว่าเหมือนกับเขาเหมือนกับการเล่นเหมือนกับการยิง sniper อะคือต้องโฟกัสไงเพื่อน
Smoke's down.
ไม่แต่ที่มึงใช้ฮิโนคามิคังุระ
What the fuck?
ไอ้ชีนี่โคตรโหดเลยเพื่อน
ระวังนะ
โคตรเงาในฝันไม่มาเตือนมึงนี่มึงตายไปแล้ว
กูโดนลูกซอง
ไอ้เหี้ยพีมโดนขับไล่ปีศาจอู้เรียบร้อย
Spike down B.
พีมพีมโดนขับไล่สิ่งชั่วร้ายอยู่พีม
เลยไกกล้า
ไปอยู่นู่น
อะไรเนี่ย
นิวเพชรนิวเพชรกู
นิวเพชรกูสุดยอดดูโซอันนั้นแน่สมหนึ่งสอง
เริ่มดิสวย Chamber Chamber
เอาได้เอาได้
One enemy remaining.
สวย เอ้ยศพศพมีไทม์อ่ะเออ Vandal ก็ได้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นาย
ยอด
นายซื้อ
เพื่อนกูมันเพื่อนกูมันยังช็อปปืนอยู่
ให้ให้มันเก็บปืนไงก็ดีแล้วจะได้มีปืนเล่น
Going this time? Remember what worked in the past.
เพื่อนกูช็อปปืนอยู่
Reloading.
กูโทษได้ปะล่ะ
ไม่ผิดที่มึง
เคพีเพื่อนเดี๋ยวกูจะตั้งป้อมไว้ กูจะตั้งป้อมไว้ข้างหลังกูให้อยู่เป็นเพื่อนนะ
Go, go, go.
โอเคปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูจะขับไล่ปีศาจ
กูกู
ตอนไอ้เหี้ยพีแม่งแค้นอะไรไอ้เหี้ยมันต้องเอาคืนแน่เลย
งั้นเดี๋ยวกูตั้งป้อมไว้แถวนี้เลยเฮีย
Placing sentry.
โอเคนะพี
Let's go.
ไอ้ที่ยิงมึงวะพี
Smoke's down.
Chamber
Chamber
Omen smoke น่าจะอยู่กันแถว heaven
Gotta go. Shortcut.
ไปนะบาย
โอเคพีพีมันมาระวังด้วยเฮ้ยหลังอืม
Spike down B.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้อง
I got spike.
You're done.
ไป
Spike
I know exactly where you are.
รอดได้ไงวะนะ
Last player standing.
ทีมเรานี่จะมักจะแพ้เลยแปลกๆเนาะ
One enemy remaining.
ไอ้
Cypher low สัสๆอ่ะพวกนี้ Cypher low
นี่ออนแตก
Watch out!
มันต้องยื้ออะมันมันต้องยืนยื้ออะเอ้า
พลาดกันได้เพื่อนไม่เป็นไร
เรียบร้อยอ่ะ
มันไม่ยิงอ่ะ
I'm out of here.
โอ้สไลด์ด้วยเป็นไง
ปล่อยปล่อยปล่อย
กู้ทันนี่โคตรขานสายตาเอาจริง
ไม่ทัน
Clutch.
ถ้าทันเอาไป
เพื่อนกูขับรถปีศาจได้แล้ว
ไอ้ตัวหนึ่งอะ
เออ
ตัวไหน
Damn, this is fun.
Chamber
Let's keep it going.
Chamber โดนป้อมปืนยิงไอ้เหี้ย
เอาคืน
เพื่อนเล่นเดทได้มีออฟเฟอร์
เออไปเองไหม
ราวที่เจ็ดซื้อออฟไม่แปลกมั้ง
แต่มัน
แค่ไม่ราวหน้าจะไม่มีปืนเล่นแล้ว
ไม่มีตังค์เหลือนะ
จะขอเพื่อนเหรอเพื่อนรวย
ใครรวยวะ
Take everything.
อ๋อดิวี
Launching smoke.
ดิวมีดิวมีตังค์อยู่สี่พันหนึ่ง
เออ
Can't use that.
ระวังนะ เดี๋ยวล็อกบนฮะ
Reloading.
I'm out of here.
Cutting their vision.
Shortcut.
บน
ระวังไว้ระวังไว้
Turret out.
อยู่กันมึงมึงกูเดินถ่ายไวไหม
ว่ายังไงดีวะเนี่ย
ไว้
Reloading.
เฮ้ยโดนแฟดโทษทีรอแป๊บ
ลุมลุมลุมข้างบนมีอีก
Here.
กันด้วยกันด้วยจะดันกันอย่างเดียว
Turrets destroyed. Spikes down.
One enemy remaining.
เลื่อนมา
Charges. Placing swarm grenade.
เหลืออีกตัวนึงอ่ะโอเมนโอเมนเอ้ยนี่โอเมนนี่โอเมนอยู่นี่โอเมนอยู่นี่
โอเค
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Horaiser ป้า
โยนไปแล้วอ่ะดิวโยนแล้วไปกดแล้วอ่ะขอโทษ
The enemy only looks composed.
ขอโทษ
Tell a different story.
ตกใจ
เอา
Attackers win.
ชนะแบบงง
Done. Who's up next?
อะไรวะตาแรกๆพวกแกก็โหดอยู่นะ